ผมยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือนะครับผมก็ <c oughs> ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้างฟ้าเคงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผมมาเปิดประเทศเอมาลีอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงแล้วท่ายกันเข้าวังเทียบเลยรู้สึกว่าชอบขอบคุณที่ทุกคนมาหาแล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหนักอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัสมมาแล้วเป็นแบ็คที่เวอร์ที่สุดหนูจะเอาไปตั้งบ้านแน่นอนหนูอยากสัสมกับแบ็คนี้ดีเทลมากแต่หนูจยกไปเองนะพี่อ๋อโอยก็ยกมันสวยไม่ใช่แค่แบบผากเธอชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอาขบผนุ่นก่อนชอบชุดมากเลยครับเอาจริง ราู้สึกว่จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอ่ะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะเออเลยด้วยความที่ผมรู้สึกว่าลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆครับแล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยครับกับซีรีส์เรื่องนี้ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าคือตัดใหม่หมดใช่ใช่ใช่ก็ตอนที่ จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำนะครับแล้วเราก็มองไปที่เราตากเราที่เราตี่วาพาเราที่วางคือสัตว์อะไรเลยล่ะท่าเอาไว้แล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโอ้เออไม่ธรรมดาแน่นอนเลยแบบมีความรู้สึกนั้นบ้างของโอ้สองสามตัวเองไหลวนไปองค์พระไหลวนไปโอมล่ะคะกางผมชุดโอมล่ะก็พิเศษอะไรดีล่ะก็ก็เป็นองค์พระเขานะครับผมก็จะมีแบบ โองคครรภเขาเป็นเป็นคนสนิทแล้วกันคือคือจะเป็นองค์รรภคนเดียวในเรื่องคือรักกันไหมคะปุ๊บเขาอ่ะเราเดาเขาไปใช้ไม่ได้นะไม่ได้ต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆเราเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองค์รักเขาขนาดนั้นไม่รักหรอรักครับเฮ้ยเราเรื่องใช่ไหมในเรื่องไม่แต่ว่าเราโผล่ผ่าวังไม่ได้ไงใช่ รักครับผมรักครับครับน้องคนเดียครับก็ไม่ค่อยผมผ่านเท่าไหร่นะครับผมก็แต่ชุดสวยมากคือแบบชุดมันส่งหน้ามากเลยอ่ะลองลองลองอะไรนะชุดส่งหน้าชุดชุดพูดตามหนูพูดตามหนูชุดส่งหน้าหน้าส่งผมหน้าส่งผมผมส่งอินเนอร์ผมส่งอินเนอร์อ่ะหนูพูดเลยกินเนอริดไม่ออกเลยขอบคุณนะนน่ิวนั่นแหละครับก็ ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลยก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าแอบเม้าใช่ไหมแบบคือชอบชุดน้องพริตที่สุดในเรื่องเลยแบคือแต่ละชุดคือแบกสุ่มไก่ใช่นะแบกสุ่มไก่น้องพริตโอ้โหพอเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดน้องพริตอยู่ฟินิกเมืองอะไรนะเดี๋ยวนะขอโทษทีสวิชเมทา ผมว่าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของฟิตอ่ะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มากเราดูเราดูแต่พี่ซีนะคะอลครักคึ้คุณยังไงมาคะในเรื่องสีดาแน่นอนฮะคุณเหินจะต้องแบบเซฟไว้คเขาไม่ได้โชว์เราใส่เสื้อผ้าใช่เราเป็นองคลคารักหมายถึงว่าใส่ชุดแบบว่ามันต้องอลคารักเออเป๊ะเมย์อ๋อต้องใช่ครับ ต้องเปร์ต้องพอดีเพราะว่าเป็นคนแบบรับียับครับผมก็<ผ>ม,มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าพิชาหนูทุกครั้งในการเป็นชุดเพราะว่าชุดหนูใส่ย,ยากแล้วก็มันแบบมีหลายเลเยอร์มากแล้วดีเทลเยอะมากอะไรเงี้ยก็อิจฉาเขาอยากได้ใส่ยาใส่ชุดไทยอะ,อะไรนะฮะมันเลือกได้เราอยากใส่ผมขอทีมสตล์ลิแบบว่าขอชุดแบบองค์ครับเป็นสีแดงสีเขียวี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ยมาใส่ชุดหนูไหมล่ะชุดหนูใส่ไม่ได้จะได้แบบ ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะแน่นๆเฮียจะยัดไม่เข้าติดก้าวไม่เข้าตีก้าวอ๋อไม่มีปัญหาครับมีไม่กี่ชุดฮะเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใส่ชุดด้วยบางฉากใช้ครับใช้ทุกชุดมีแบบตัวอะไรอุ้ยวายใช้ทุกชุดใช่สีอะไรนะมิวระมัดออ๋อเฮียบอกว่าอยาก อิชาหนูพี่อบอกว่าอิชาหนูมากอยากให้เงี้ยมาลองเป็นหนู <c oughs> จะรู้เปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมากใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุดเ s ลเอสเพราะว่าชุดไม่คือชุดมันต้องพูดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตร,ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่ามากชว่วงแรกคือแบบยืนแล้วก็เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวยเ ใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุน่นโชว์หุ่นแค่ชุดเลยชุดส,สวยชุดสวยคน <for> ก็สวยครับใ,นะให้ <c oughs> ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง <c oughs> ให้วันหนึ่งใช่ครับชมทุกวันชมทุกวันเดี๋ยวเขาคิดใจอ่ะ ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน้าหนูใช่ปะนักชมก็ได้ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเองเออแต่ว่าเดี๋ยวชมไปทุกวันทุกวันจ้ะอย่างงี้นะคะหรืว่าตอนใส่ทำก็คือสู้อากาศะเทศไทยมากชุดจะมีบางชุดแบบสมมุิงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องอย่างเงี้ยก็จะมีที่ไหลที่หนาๆและหนักมากต้องแบกไปด้วยซึ่งเก็ร้อนด้วยก็มีรางวบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยคงาำที่เอมิลีจริงๆไม่ใช่มบนหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศปกติคๆๆล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดท,ที่ไม่ได้หนานะเป็นฟิลบางๆแต่ว่าเทลเยอะสบายแน่ว่วาต้องรักษาแต่เราต้องรักษา่นตลอดเพราะว่าบางทีอ้วนลุ้นใส่แล้วมันแน่นมากบางเกม <laughs> มีจริงๆนะเพราะว่าถ่ายไป50ิกว่าคิวแล้วมันก็มีอ้วนบ้างหอบบ้าง ต้องคงบุญแบบนี้ไว้ตลอดใส่ไปได้ข้าวกล่องก็อร่อยอร่อยกินแปดเอออร่อยชูนิวกินแปดเลยปลาทอดเมื่อกี้พูดกับเบเกอร์นะไม่เป็นไรนะเป็นคนธรรมดาเป็คนธรรมดาแล้วคนธรรมดาไปอยู่ที่ไหนคนธรรมดาไม่ธรรมดาคนธรรมดาแต่เราใจชอบมากเป็นคนธรรมดาแต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราว่าถ้าในในแบบแผนหลัก็อาจจะเป็นคนธรรมดา คนเดียวจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าจริงครับแอบเป็นข้อดีตอนใส่ชุดก,ก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อย,ยืดขาวแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเรู้สึกว่ามันเป็นเป็นทางสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ดีเดียนะมันก็มีดีเทลเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบว่ามินิๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วคนมาดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ใช่คนประเทศนี้ดูดีทุกคน มอโต้ตอบให้อยู่แล้วไม่เห็นตอบเอมเมนต์ค่ะอันนั้นลองถามอันนั้ลองถามเราถามคือเราถามเมื่อกี้ประโยกเมื่อกี้ใหม่ใช่ไหมน่ารักเออฮะเมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเออแบบพี่เนปนะคะเขบอกผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะบไม่ค่อยเหมืดกระดูกเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศรูจ่าประเทศรูจ่าเขาไม่ใช่ประเทศอันมารีถา่ว่าผมรู้สึกว่า ผมเนี่ผมชอบมินานชอบอะไรอ่ะคะชอบบเมืองมินาคลินก็คือเพราะว่าต้องปางดูเพราะว่าจริงๆบอกว่ามีนากาลินก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลใช่ครับผมเพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนาคาลินเลยนอกจากเจเจ่ก็เลยชอบเป็นพิเศษก็ผมก็ได่นา่แล้วครับไม่นานทางเนชอบเล่นไน่ ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะตาลมากใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าเจอผมกินข้าวพี่สี่พี่สี่ก็จะกดกดกระดุมตลอดมันแน่นนะแน่นเหมือนกันแน่นจริงๆแต่แน่นจริงๆเพราะว่าเหมือนกับแน่นตรงเพราะตรงตัวเพราะมันต้องเหมือนกับรักตัวนะใช่ก็เห็นเออมันก็ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่ว่าต้องบระวังปัญหาด้วยแล้วอ่าเดี๋ยวมันจะได้ชมวันนี้ของปรใช่ไหม ช่ครับวันนี้ก็มาดูอีพีหนึ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมๆกันนะครับหลายพันคนเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะยังไม่เห็นอะไรเหมือนกันก็ช่วงแรกๆเกิดไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวันตามที่ทุกคนคิดไว้ซึ่งทุกคนที่อธิยายก็น่าจะรู้นะครับก็เราดูซีรีส์พร้อมกันแล้วกันคืนนี้แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ยเอาไปสปอยข้างนอกได้ไหมเนะอย่าดีกว่าอ,อย่าหรอเก็บไว้ดีกว่าอาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่า พูดถึงกันได้แต่คนนี้อยากหลบสปอยก็อยากเขาแท็กอ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบสปอยก็อยากเขาแท็กละกันเป็นหนึ่งจิ้มหนึ่งจิ้มเลยเนอะใช่บนึ่งจิ้มคุยกันได้อยากฟังบรรยายความสุนทรมาในได้ใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บเกี่ยวไว้บ้างแล้วก็ไปรอดูคุณแกงวันที่สามทีสุาษฎร์ธานีใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดูอีพีศูนย์ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับเนตัวละครซึ่งจริงๆอ่ะผมแอบเห็นอินโทรมาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมีอินโทรใช่ไหมทุกคน อินโทรอลังการมากเขาเขาเรียกว่าอะไรอินโทรแหละก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมีซีจีอะไรแบบว่าอลังคงอลังการมากผมมาชอบสิ่งนั้นมากเป็นเกินก่อนเข้าเรื่องจีงไม่เห็นแล้วว่าเจ้าของค่ายกลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้วออกไปแล้วกลับมาดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวครับผมก็ปาาด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสม การรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเพลงได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากท่าฟ้าเชิเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดงทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับฝากอะไรไหมครับพี่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหนอ๋อแล้วไปดูพร้อมกันวันที่3พฤษภาคมนะครับทางช่องวัน31 HD เวลา3ามทุ่มครึ่ง และเวอร์ออชันออนไลน์แบบอันคัดทางแอปไอซี